สวัสดีครับ วันนี้จะมาให้ดูข้อแตกต่างของตัว Neobuds Pro หนึ่ง กับ Neobuds Pro สอง นะครับ ก็ระยะเวลาระหว่างตัว หนึ่ง กับตัว สอง ก็ประมาณ หนึ่ง ประมาณ สอง ปีกว่าๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ของตัว หนึ่ง นะครับ ที่หลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นแล้วนะครับ ก็คือจะมีไฟสีแดงตรงนี้นะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว Edifier นะครับ ตัวหูฟังก็จะเป็นสีเงินแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้มา รีวิวตัว หนึ่ง นะ มาเทียบกับรีวิวตัว สอง นะครับ ตัว สอง เนี่ยดีไซน์เห็นไหมว่าจะมีดีไซน์ที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะ ขนาดขนาดเนี่ยมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะ ตัวไม่ไม่เยอะ เอ่อ ตัว สอง ใหญ่กว่าตัว หนึ่ง นะครับ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยดูเรียบหรูผู้ดีมากขึ้นนะ ตัวตัวหนึ่งมันจะดูแบบทรงสปอร์ตสปอร์ตดูแบบอนาคตนะ แต่ตัว สอง เนี่ยมันจะดูมันจะดูผู้ดีกว่านะครับ ซึ่งดีไซน์ของตัว สอง เนี่ยนะ มันก็จะเป็นแบบนี้ จะมีตัว เอ่อ เป็นที่ดูดเสียงนะ ไมโครโฟนดูดเสียง แล้วก็ตัวนี้ตัวสองเนี่ยมีไมโครโฟนสี่ตัว ซึ่งจะแตกต่างกับตัวหนึ่งที่จะมีข้างละแค่สามตัวนะ แล้วก็ตัวสองจะมีระบบ noise cancelling ที่ดีขึ้น ค่อนข้างเยอะนะ ผม ผมใช้มาสักพัก ผมรู้สึกว่าเออ มี feeling การใช้งานที่ดีขึ้นเนี่ย อันนี้คือข้างข้างเดียวกันนะ ซึ่งขนาดเนี่ยถามว่ามันต่างกันไหม ผมว่ามัน มันดูเล็กลงไหม นี่เห็นปะมันดูเล็กลงนะ ดูเล็กลง แต่ว่าเนี่ยตรงนี้จะเป็นผิวเงาๆนะ ส่วนตัวเก่าจะเป็นผิวด้านๆ ขนาด feeling จับอันเนี้ยมันจะเหมือน AirPods นะ AirPods Pro หรือว่าหูฟังที่มันผิวเงาๆ เออ ผิวการจับ feeling การจับค่อนข้างดี ในการใส่เนี่ย fitting ตัวหนึ่งเนี่ยมันจะให้ความที่รู้สึกว่าเออ มัน มันแน่น มัน มันอยู่ด้วย ด้วยความที่ไม่แน่น แต่ตัวสองเนี่ยผมรู้สึกว่าใส่แล้วมันจะมีความแน่นกระชับ แต่ว่าใส่สบายกว่าตัวหนึ่งนะ อ่า ไซส์ใช้ในตัวจุกในขนาดเดียวกันที่มันแถมมาให้นะครับ รับเสียงข้างนอกดีขึ้น เสียงเบสมีมิติมากขึ้น หนักขึ้น เสียงนักร้องใสเหมือนคล้ายๆตัวหนึ่งนะ คือเอาง่ายๆว่าเป็นตัวหนึ่งที่อัปเกรดมาตามชื่อมันเลย ก็ในราคาเปิดตัวตัวหนึ่งมัน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะ ถ้าผมจำไม่ผิดตัวสองอันนี้ได้มาจากตัวสี่ ได้มาจากร้าน สี่สองห้า ดีกรีนะครับ ก็ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ ลดราคามาแล้วนะครับ เป็นตัวหนึ่ง ไฟก็ไฟตัวสองมันจะสว่างกว่านะ ผมอาจจะเพราะว่ามันเป็นไฟสีส้มด้วยนะครับ เนี่ยแต่ผมรู้สึกชอบดีไซน์ตัวสองมากกว่านะ มันแบบไม่ โอ้ แสง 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 ฮัลโหล เดี๋ยว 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 มันค่อนข้างมีความโฉบเฉี่ยวมากกว่านะ มันดูแบบดูผู้ดีกว่า ฝาข้างบนนี้ก็บางกว่าด้วยนะ เนี่ย มันจะบุ๋มลงไปมากกว่านะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ มาบ่นๆ โอเค